สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดครับตอนนี้นะครับทีมงานคอนวอยก็เริ่มตั้งเวทีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ศิลปินนะครับรถมารถนักแสดง รถบัสสี่คันแล้วก็รถประดับยังไม่มานะครับตอนนี้มีแต่รถเวทีเครื่องเสียงมาครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็กำลังตั้งตั้งเวทีแล้วครับ หมอลำเพลินไอดอลโชว์ครับปีนี้ครับสุดยอดของสุดยอดทีมงานนะครับ อ่ะรถประดับมาแล้วพี่น้องนะครับ เออรถทีมงานมาแล้วนะครับเนี่ย สุดยอด เร็วยังครับตอนนี้ก็ นะครับบรรยากาศในการตั้งเวทีก็เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ อ๋อเพิ่นสิตั้งเสียงไปทางพุ่นเนาะเออมันมันตรงกับตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศตั้งเวที สาวน้อย สวัสดีครับ นี่ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ
อะไรนะ
บาสลำเพลิน Official
อ่าอยู่ในส่วนไหน สวัสดีครับ
นักดนตรีครับนักดนตรีแมนครับ
นั่งดีเหรอโอ้อาจารย์บาสเหรอ
แมนแมนครับ
โอ้ฝากฝากช่องนาชู Official ด้วยนะครับ
อ๋อครับผมอ๋ออ๋ออ๋อเห็นอาจารย์โอเว้าสู่ฟังอยู่ครับ
อ๋ออ๋อแล้วบอก ฮะ
เห็นอาจารย์โอเว้าสู่ฟังอยู่
อ๋อครับผมนี่แหละ
อ๋อครับครับ
นาชู Official
อ๋อ มาพอกันพอดีครับ
ครับผม
ครับผมครับ เอาเห็นมาพอแล้วพี่น้องครับ เอาบรรยากาศ บ่แดดบ่ฮ้อนปานใด อันนี้เจ้าเพิ่งมาบ่ อ่ะเจ้าเพิ่งมาเจ้า
ฮะ มีอันฮอดบางยี่สิบนาทีนี่แหละ
ป๊าดเจ้าคือขี่รถเร็วเถอะ
เฮ้ยมันบ่ไก่เนี่ย
เอาจักกิโล
หกสิบกว่าโลนึงเนี่ย
เอาติ
อืม
ผมก็ว่าอยู่พวกหนึ่งคือก็ไทยพากันเห็นถ่ายคลิปอยู่อั่นโดมสาวน้อยพวกหนึ่งหั่น
เมียนใช่แล้วก็มา
ข้อยก็เห็นเจ้าอยู่ซิเด้เอ้า
เมียนเมียน
คือจังจอดรถอยู่นั่นอยู่คือจังจังไดคือจังพากันมาฮอดนี่ โอ้ยก็สิเลี้ยวครับ
เดี๋ยวขี่บ่เร็วได้ขี่เล่นๆมาพอทางมันบ่ค่อยดีทางลัดมานี่
อ๋อจะมาทางลัด
ลัดนี่มานี่
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้รถใหญ่ก็มาได้แสดงว่าเออก็พอดีอยู่ซั่น คันรถใหญ่มาได้ปะนี่ เอาครับบรรยากาศ ออกงานมื้อนี้ครับจักสิได้เข้าบ้านมื้อใดพี่น้อง <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกำลังกายกำลังใจไว้ครับ ปีนี้งานหลายแฮง สองร้อยสี่สิบ สามสิบ สี่สิบงานพุ่นเด้อพี่น้องปีนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ธรรมดาครับ ที่สุดของที่สุด นะครับปีนี้ให้กำลังใจศิลปินศิลปินมาใหม่ก็หลายศิลปินเก่าก็อยู่หลายคือกันนะครับ มาพิสูจน์กันครับมื้อแลงนี้จะ เป็นรูปแบบใดครับ อ่ เครื่องเสียงก็จูนแล้วครับเมื่อคืน เวทีก็เฮ็ดไฟเฮ็ดหยังแล้วนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเพียบพร้อมมื้อนี้น่าจะพร้อมกว่ามื้อ ว่านะครับบอสโจเพิ่น เพิ่นบ่ยอมนอนเลยครับพี่น้องเพิ่นบ่นอนเลย เพิ่นมาเบิ่งหน้างานแล้วเพิ่นก็ ไปรับเชิญบอยศิริชัยต่อนะครับ กลับมาเพิ่นก็ยังมาเบิ่งหน้างานอยู่หม้องเวทีอีก ก็ตั้งเก็บเวทีจนช่วงตีสองกว่า ก็ บางหนึ่งหั้นก็เพิ่งประชุมลูกน้องครับรถบัส เพิ่นว่ารถบัส รถบัสสี่คัน แดนเซอร์หลายโพดว่าซั้น <laughs> คนหลายว่าซั้น รถบ่พอกันจักสิ เพิ่นสิเอามาเป็นจั่งใดเนาะเอ้า แต่ก็ส่งกำลังใจให้นะครับ ให้บอสสู้สู้เด้อครับผม นี่ พี่น้อง บรรยากาศในการตั้งเวทีนะครับ คอนวอยปีนี้ก็ เพิ่มขึ้นอยู่ครับ พนักงานคอนวอยนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดงานตั้งแต่ตั้งแต่วันจั่งซี้ล่ะพี่น้องทีมงานคอนวอยเรานะครับ ฝนตกแดดออกก็ต้องโอ้ต้องอดต้องทนต้องสู้เดะ นะครับ ทุกหน้าที่เนาะหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งก็บ่คือกันเนาะ พอบ่น้อข้างหลังเวทีนี่เนาะส่ำนี้ คนคือสิหลายแรงแท้เนาะ นี่ครับ เอาสิตั้งหม้องเอานี่เพิ่นตั้งอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนำกัน เออเอาโอ้ตัวยึดกัน มันยึดกันจั่งซี้ตัวนี้ เอาครับพี่น้องให้กำลังใจ ทีมงานคอนวอยครับ โอ้ ดีเด้อแดดบ่ร้อนพี่น้องเพราะเพิ่นบ่ร้อนเนาะ ก็อยากมีทุนทรัพย์อยู่หาได้เลี้ยงน้ำเลี้ยงในเพิ่นเนาะแต่ว่าก็ ก็บ่มี <laughs> บ่เป็นหยังเอาให้กำลังใจเพิ่นเอา สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับเด้อนะครับ ที่อยากสนับสนุน น้ำดื่มนะครับ เครื่องดื่มเย็นเย็นให้คัน อาจารย์คอนวอยเรา สนับสนุนได้เด้อพี่น้อง ครับผม ป๊าดเพิ่นคือจำเหล็กได้ซุอันเนาะ เพิ่นรู้จักว่าตัวใดอยู่ตัวใดตัวใดเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ ว้าเพิ่นคือรู้จักว่ะ <laughs> สุดยอดสุดยอด นี่แหละครับชีวิตคอนวอย อ่า ปีนี้ก็สุดยอดคือเก่าพี่น้องนะครับ โอ้ ถือว่าตั้งเร็วเลยเนาะแป๊บเดียวหนึ่งคราวเดียว เลยขึ้นโครงเร็วครับ เอาครับมีนะมื้อแลงครับ มื้อแลงครับวันที่ยี่สิบสามมื้อนี้เอ้ยยี่ ยี่สิบห้ามื้อนี้แหละครับยี่สิบห้ากันยานะครับ อ่าพบกับวงหมอลำเพลินไอดอลโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เต็มวงครับมื้อแลงนี้นะครับ นำทีมโดยบอลจูครับมีน้องอุ๋งอิ๋ง อ่าเอ่อออมแอมนะครับเป็นหมู่กันกับออมแอม เออบ่คิดบ่ฝันว่าจะเป็นได้เป็นหมู่กับนางอีก <laughs> อายุส่ำกัน นะครับ ก็เอ่อศิลปินมากหน้าหลายตาครับผมเออ อ้าวมีร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อม เอ้ยมากินข้าวกันนะมาหิวข้าวทันได้กินข้าวอยู่ อ้าวนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้ครับตอน เรามา ตั้งเวทีนำกันมาให้กำลังใจอาจารย์คอนวอยทุกผู้ทุกคนครับ เนี่ย บ่ได้ตั้งง่ายเนาะมันเป็นนั่งร้านพี่น้องมันเป็นนั่งร้านทุกชิ้น นะครับ นั่งร้านสิบเอ็ดห้องพี่น้องครับ ต่อปีข้างๆออกแล้วมีรถเวทีอยู่ข้างๆเอ้ยเป็นรถ เครื่องรถตู้ลำโพงอยู่ข้างๆนะครับ ก็ พื้นที่จะเป็นจั่งใดล่ะ อุปสรรคในการ ส่งเสียงออกแต่ฝั่งนี้เสียงจะออกดีนะครับเพราะมันมีเสียงตันนะครับ ฝั่งพุ่นจะติด โดมจักหน่อยนะครับกะ คอยมาลุ้นกันมื้อแลงนี้ครับ เอ่อมาเบิ่งการศึกษาของอาจารย์นักดนตรีแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมื้อแลงนี้พ้อกันครับ สาวน้อยเพชรแพงเต็มวงครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับคลิปต่อไปพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เอ่อ ผู้ใดมีอะไรคำแนะนำดีๆในการถ่ายคลิปนะครับ แนะนำมาได้นะครับที่ คอมเมนต์เลยนะครับโอเคครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ